안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง LISA ลาลา lisa underscore m นะครับในตอนนี้ lisa นั้นเนี่ยก็ได้มีการอัพรูปนะครับหลังจากที่ lisa นั้นอัพรูปใหม่เป็นรูปที่ทำให้แฟนๆนั้นได้เห็นแล้วก็ต้องร้องว้าวว้าวว้าวกันไปเลยนะครับ เพราะว่า lisa ของเรานั้นมาในลุคที่เซ็กซี่บาดใจมากๆทำเอาแฟนๆหลายๆคนนั้นใจสั่นเลยนะครับ เมื่อเห็นลุคนี้ของ lisa กับการโพสท่าเซ็กซี่แต่ก็ยังคงความเท่แล้วก็ความ cool ตามแบบฉบับสไตล์ของ lisa เขาเลย lisa นะครับมาอัพด้วยกันเนี่ยสองรูปใน ไอ จี ก่อนที่ในตอนนี้นั้นจะเป็นการโปรโมทอัลบั้มใหม่รัวๆรูปนี้นะครับ lisa ก็มีการเซลฟี่กันกับกระจกในห้องน้ำซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ต่างบอกกันว่าห้องน้ำที่ lisa ถ่ายรูปเซลฟี่ในกับกระจกในครั้งนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำที่ปารีสนั่นเองน่าจะเป็นตอนที่ lisa นั้นเนี่ยเดินทางไปทำงานที่ปารีสก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่จะกลับมาเกาหลี ซึ่งรูปเซลฟี่นี้ lisa นะครับก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนนะใจสั่นกันไปเลย ทั้งความเซ็กซี่ความเท่นะครับปะปนกันไปหมด จนแฟนๆเนี่ยเลือกไม่ถูกแล้วว่าในรูปนี้ตกลง lisa เนี่ยจะสวยเซ็กซี่หรือว่าจะหล่อเท่แบบ cool ๆแต่ว่านอกจากความหล่อเท่เซ็กซี่ cool ๆของ lisa ที่ผสมปนเปกันทำแฟนๆหลายๆคนนั้นสับสนในความสวยความเท่นี้นะครับก็ยังมีเจ้าโทรศัพท์ iPhone นั่นเอง iPhone น่าจะเป็น สิบสาม Pro Max นะครับที่ lisa นั้นจับแล้วก็ใช้ถ่ายเซลฟี่ในครั้งนี้พร้อมกับอัพลงใน Instagram ส่วนตัวแบบว่าไม่ต้องเซ็นเซอร์ ไม่ต้องมีการปิดบังมือถืออะไรใดๆเลย ถือให้เห็นกันแบบตรงๆเลยนะครับพร้อมกับเปิดแฟลชให้เห็นเลยว่านี่แหละจ้าโทรศัพท์ที่ฉันกำลังถืออยู่เป็น iPhone นะครับแฟนๆก็เลยคาดเดากันไปว่า lisa ลงรูปคู่กับ iPhone แบบนี้แล้วเนี่ยน่าจะหมดสัญญากับทาง vivo กันไปแล้ว หลังจากที่ในก่อนหน้านี้นะครับ lisa เนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ vivo แล้วก็โด่งดังมากๆ ทั้งสื่อโฆษณาต่างๆเนี่ยแฟนๆเนี่ยนำมาแชร์แล้วก็ฮือฮากันมากๆเลยนะครับหลังจากที่สัญญากับ vivo กันมาเนิ่นนานนะครับและในตอนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าน่าจะหมดสัญญากันจริงๆแล้ว lisa ก็ถ่ายรูปคู่กับ iPhone ให้เห็นกันไปเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแอบเผลอจับ iPhone ขึ้นมาอยู่นะครับตอนที่ไลฟ์กับโรเซ่และในตอนนั้น lisa ก็จะตกใจนิดหน่อยนะครับแต่ในตอนนี้นั้น lisa เนี่ยก็ถือให้เห็นกันแบบชัดเจนแล้วแฟนๆเนี่ยก็คาดหวังกันเลยนะครับว่าหลังจากนี้ที่ lisa หมดสัญญากับทาง vivo เนี่ยน่าจะมีแบรนด์อื่นๆ หรือว่าค่ายมือถืออื่นๆ ติดต่อเข้ามาหา lisa เพื่อไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยอย่างมากมายเลย ก็ต้องมารอลุ้นดูกันนะครับว่า lisa นั้นเนี่ยจะรับบทพรีเซนเตอร์ของโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนต่อไปหรือเปล่า หรือว่าเธอนั้นเนี่ยจะยังพักช่วงกับการเป็นแม่ค้าอยู่ในตอนนี้แล้วก็เดินสายทำงานเพลงรัวๆ แต่ว่านอกจากเรื่องของมือถือแล้วนะครับแฟนๆก็ยังแอบโฟกัสไปยังเคสโทรศัพท์มือถือของ lisa ที่ใช้ในการถ่ายรูปครั้งนี้นั่นก็คือเคสโทรศัพท์มือถือของแบรนด์ CASTIFY นะครับ ซึ่งก็เป็นเคสมือถือที่โด่งดังมากๆเลยเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนนั้นใช้กันนะครับทั้งเรื่องของราคาที่ค่อนข้างจะสูงแต่ว่าคุณภาพนั้นเนี่ยคับแก้วเลยสำหรับเคสมือถือแบรนด์นี้ lisa ก็เลือกใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เป็นสีเหลืองซึ่งเป็นสีโปรดของ lisa ด้วยเช่นเดียวกันเคสโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับมีสีเหลืองที่ lisa ชื่นชอบแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นเคสใสสีเหลืองปกติทั่วไปธรรมดาแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ไปสังเกตเห็นมาซูมภาพเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็เป็นของแบรนด์ Casetify ซึ่งแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็แอบเดากันนะครับหรือว่า lisa นั้นกำลังจะเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ให้กับแบรนด์เคสมือถือชื่อดังอย่าง Casetify เพราะ lisa เนี่ยใช้ในการถ่ายรูปแบบรัวๆเลยแต่ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะใช่จริงๆหรือเปล่าหรือว่า lisa นั้นเนี่ยแค่ใช้ Casetify สีเหลืองที่เธอชื่นชอบแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ปกติธรรมดาทั่วไปเลยไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับในตอนนี้นั้นลุคนี้ของ lisa ก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนใจเหลวเป๋วกันไปแล้วรวมไปถึงเรื่องของสัญญาใน vivo กับ lisa นะครับหากใครเนี่ยคิดว่า lisa หมดสัญญาแล้วและคิดว่าแบรนด์มือถือแบรนด์อื่นๆแบรนด์ไหนเนี่ยจะติดต่อเข้ามาอย่าง lisa เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง